หวังแนบสนิท น้องนุช ปัดออกซะ พระวิสูตร เพื่อทำตามจุด ประสงค์ แม้ผ้า คุ้มองค์อนงเอ่ย งามแม้นขเนยยามนอน ไฟรัก หลอนลุมสุมจึงร้อน แผลสวงแทรกซ้อน ห้องส่ง พระจึงเอ็นองค์ลงอาจ รวมสาย สวัสด เชื่อว
ไม่รู้หรอกว่า จริงแล้วเป็นสร้อยม่าน ไม่ใช่เรวดี
ไก่ขัน
เช้าแล้ว
ไก่ขัน
นี่เช้าแล้วเหรอเนี่ย เวลาความสุขมักผ่านไปไวเสมอ เรวดีพี่ขอโทษจริงๆที่พี่ทำแบบนี้ ด้วยน้ำใสใจจริงแล้ว ข้าวีรเสนหาใช่คนโหดร้ายป่าเถื่อนไม่ แต่เป็นเพราะความรักที่พี่มีให้หมดใจ เชิญน้องนาง ขึ้นมานั่งเคียงคู่กับพี่ บนบัลลังก์ทองเถิด
ท่านพี่ น้องเองเพคะ
จะมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาตั้งแต่ยามสองแล้วเพคะ
เรวดีไปไหน
ท่านพี่คือว่า น้องปล่อยนางไปเพคะ
อร่อย
ท่านพี่ น้องมาทำตามสัญญา น้องมาช่วยเจรจากับนางให้แต่ว่าท่านพี่ฟังน้องก่อนนะคะ
ช่วยเหรอ ข้าชั่ว
น้องมาเจรจาแล้วแต่ว่านางบอกว่านางไม่ได้รักท่านพี่เลย ท่านพี่จะอยู่กับนางไปทำไมในเมื่อนางไม่ได้รักท่านพี่แบบนี้ ก็ปล่อยนางไปเถอะเพคะ
พี่น้องได้กันเอง รู้ถึงไหน อายถึงนั่น ศักดิ์ศรีราชวงศ์สะเสียงแสนที่สะสมมาต้องชิบหาย ชิบหายเพราะกูกันนั่นหรือ ใช่สิ จะต้องการพี่ใช่ไหม ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจ้าเห็นรูปแล้วดี ทุกคนต่างยินดี ที่จะให้พี่แต่งงานกับนาง จะมีก็แต่เจ้า ที่ปฏิเสธ เรวดี มาให้เคียงคู่กับพี่วีระเสน เพราะมึงรักกูเกินกว่าพี่ชายใช่ไหม
ท่านพี่ไหมคะ น้องยอมรับว่าน้องรักท่านพี่มากเหลือเกิน แต่น้องจะทำยังไงได้ล่ะไหมคะ น้องก็ต้องยอมรับความจริง ว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ท่านพี่ที่น้องทำแบบนี้ ที่น้องปล่อยนางไปก็เพราะว่าน้องช่วยท่านพี่นะไหมคะ
พ่อเถิด ที่มึงทำแบบนี้เนี่ยเพราะตัวมึงเอง มึงไม่ใช่น้องกู มึงเป็นลูกทหารนางสนมที่พ่อแม่มึงตาย
ท่านพี่
พระบิดาและมารดาอุปโลกให้เป็นน้องสาวในไส้ของวีรเสน แต่มึงกลับตอบแทนพระคุณ ที่ชั่วช้าสามานเช่นนี้ เอาเถิด อยู่ที่นี่ รอพี่วีรเสน พี่จะไปตามตัวเรวดีกลับมา ถ้าตามกลับมาได้ ก็จบกัน แต่ถ้าตามกลับมาไม่ได้ เตรียมตัวไว้ กูจะกลับมาตัดหัวมึง
ปวดร้าวหัวใจเหลือเกินสร้อยม่าน เสียทั้งตัวเสียทั้งใจ อยู่ไปก็อับอาย ชาวสักเชียงแสน